หกคู่เจ็ดคู่แปดคู่เบ็ดรู้จักบ่ว่าตะขาบมีจักขา
รู้ครับ
สิถอนพิษได้ดีมาก
ลุงลุง
อะไร
เบสเจออะไรนี่
เจออะไร
เบสจะพาไปดูไปไหมน่ากลัวมากๆเลยไปไหมไปดูไหม
อยู่ใส่ละเบ็ด
อยู่นู่นตามมา
ไปดิเอาไปเบิ้ง
เมื่อกี้เบสเจออยู่ใต้ไม้นี่
อยู่ใต้ไม้นี่บ่
ครับ
แม่นอีหยังล่ะ เปิดเบิ้งดู <laughs> โบยเบิ้งเบิ้งเฮ้ยคือแดกจึงคืนจึงซี่ <laughs> ไม่เห็นจังใดดิเบสมึงเปิดเบิ้งบ่
ครับ
โอ้ยเบิ้งเนี่ย อันนี้ขี่เข็บนะครับตะขาบหรือว่าตะขาบเลยโอ้ตัวใหญ่แท้วะอุ้ยเป็นตะย่านเฮ้ยมึงมาเฮ็ดอีหยังมันไหนเบสจังพ่อเนี่ย
เปิดเล่นๆไปเรื่อยๆครับ
เปิดเล่นซื่อๆเนี่ย
ครับ
เลยพ่อ
ครับ
<laughs> เปิดเบิ่งดู <laughs> เบิ่งเนี่ย บู๊ยาวอาดลาดเว้ย เบิ่งเนี่ย <laughs> มึงจ้านบ่นี่เบ็ด
กลัวครับแต่ใช้ความระมัดระวังครับ
<laughs> ระมัดระแวง
ครับ
ระมัดระวังบ่แม่นระแวงโอ้ยเนาะ ออกเขมรเป๊ะเลยเนาะมึงเนี่ยเบิ่งเป็นตาย่านนะครับอันนี้บ่ควรลอกเลียนแบบนะครับอันนี้เป็นสัตว์มีพิษนะครับตะขาบบ่บ่บ่นั่นจริงอย่าอย่าลอกเลียนแบบนะครับเคยจับไหมเบ็ด
เคยครับเคยจับบ่อยมากเลยครับ
เคยจับดูเคยจับบ่อย
ครับ
ใส่มือนี่บ่จับอ่ะ
ไม่ใช่ครับ
<laughs> ใส่แนวจับเอาเนาะใส่แนวคีบเลยบ่
ครับ ครับ
เดี๋ยวไปหามาสั่นไปไปเอามาในฐานะผู้เชี่ยวชาญโตน้อยนี่เบ็ดรู้จักบ่ว่าตะขาบมีจักขา
รู้ครับ
มีกี่ขา
ข้างละยี่สิบครับ สองข้างก็สี่สิบครับ
สองข้างสี่สิบขา
ครับ
โอ้เคยนับไว้บ่
เคยครับ
โอ้พวกนี้มันเจ๋งอีหลีไปอันนี้เบิ่งนะพี่น้องอันนี้เดี๋ยวอีสานพระเจ้าสิเทศให้เบิ่งว่าสินับให้เบิ่งว่ามันมีจักขาแท้นะครับ เดี๋ยว มาเอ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 านี่มาดูเพชร เออ
โอ้ยน้ำลาย
เนอะ
น้ำลายอยู่เต็มเลย
หนึ่ง หนึ่งคู่สองคู่สามคู่สี่คู่ห้าคู่หกคู่เจ็ดคู่แปดคู่เก้าคู่สิบคู่สิบคู่กับข้างละยี่สิบข้างสองข้างก็สิสี่สิบถือกิลีของมันว่ะอุ้ยย่านเว้ย <laughs> โอ้เก่งแท้ว่ะนี่ไหม เดี๋ยวคีบคีบใช้ถังดูเบ็ดคีบใช้ถังเอาถังมา เออคีบใช้ถัง ดูเบิ่งเนี่ย อันนี้บ่ควรลอกเลียนแบบนะครับ อืมตะขาบนะครับนี่ อสรพิษนะครับห้ามลอกเลียนแบบเฉพาะผู้ชำนาญการผู้เชี่ยวชาญเท่านั้นอันนี้ถ้าตั้งแต่ เฮ้ย <laughs> ตั้งแต่กี้มันกะผู้เฒ่าบ้านเขาก็สิเอาทำเป็น ไส้ไส้ไส้เหล่าดองแล้วก็กินเพื่อบำรุงกำลังนะครับโอ้ยเป็นตะย่านเนาะเบิ่งเนี่ย <laughs> จับไปใส่ถังไม่เบ็ดมันหลุดมือไปโอ้ยดีไปโอ้ย <laughs> ถ้าผู้ใดโดนมันกัดมันต่อยกะการแก้ก็คือเอาใบล้างจืดมาตำตำผสมกับน้ำดื่มแล้วก็เอากากมันโปะหม่องที่มันกัดหรืออีกวิธีหนึ่งก็คือเอายางยางฟักทองที่กรีดเอายางจากผิวของลูกมันน่ะเอามากรีดเอายางมันเรามาทาทาทำนี่ก็สิถอนพิษได้ดีมากพิษตะขาบเบ็ด
ครับ
<laughs> รู้บ่ว่าคนทั่วไปนี่ว่าเบ็ดเป็นเด็กเก่งเด็กขยันรู้จักบ่
ไม่รู้ครับ
บ่รู้เลย
ครับ
<laughs> หาแต่อยู่หาแต่กินอย่างเดียวเนาะมึงเนาะ
ครับ
<laughs> แต่แต่ว่าเก่งอีหลีนะครับแล้วก็ขยันหานั่นหานี่มาล็อกก๊อกแก๊กของเขาเบ็ดอายุจะขวบ
สิบขวบครับ
สิบขวบแล้วเขาโรงเรียนปอใด
ปสี่ครับ
ปอสี่ <laughs> หาอยู่หากินตั้งแต่อายุจากปี
ตั้งแต่เด็กเลยครับ
ตั้งแต่เด็กๆตั้งแต่เล็กๆเลยเนาะ
ครับ
<laughs> มักแนวนี้เนาะมึงเนาะ
ครับ